อากาศสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ที่รับชมสาวบุญมาอยู่เนาะ เมื่อนี้ก็สาวบุญมาได้ออกมานาเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าได้ลิ้นปีใหม่กันมาหลายมื้อเนาะเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสออกมาทงไฮ่ทงมามาหาเลาะเบิ่งทงไฮ่ทงนาว่า ได้งัวควายอยู่แบบใดเนาะมีไผเอาน้ำเอาในมันกินมื้อนี้สาวบุญก็เลยออกมามานาเนาะมื้อนี้เนาะ มานาของสาวบุญเองเนี่ยเพื่อว่าสิมาเอาน้ำเอาในให้งัวกินเนาะ บ่ได้มานาหลายมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เลยออกมานา แดดแดดแดดหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน มื้อนี้ออกมาทงนาเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง สาวบุญไทยให้เบิ่ง มื้อนี้แดดแห้งหลายมื้อนี้ สาวบุญก็ได้ออกมานาเนาะมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็คือนาของสาวบุญเองเด้อ อันนี้ก็นาของสาวบุญเองเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อทงนานี่แต่ว่ามัน แดดแห้งแห้งมื้อนี้เนาะ ออกมาตามทงนามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาหาเอาน้ำให้งัวมาโยมน้ำสูบน้ำอยู่ในน้ำบาดาลให้งัวมื้อนี้สาวบุญก็เลยออกมานาไปไปไป เลาะไป ตามทงนาน้ำสาวบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนหลายหลายมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง สาวบุญก็ได้ออกมาหน้ากับลูกชายเนาะมื้อนี้เนาะลูกชายสาวบุญนี่เด้อนี่นั่งเฮียงกับแม่นี่ สบายดีเด้อสบายดีเด้อลูก มื้อนี้ก็ออกมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยออกมาชม มาเบิ่งมาเนาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาแดดหลายแดดแห้งแห้งมื้อนี้ ออกมาเบิ่ง มาจอบเบิ่งงัวพี่น้อง ไปไปน้ำสาวบุญเลยพากันเนี่ยไปเบิ่ง อันนี้ก็ตามทงไฮ่ทงนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งนะ สาวบุญสิไปไล่เอางัวมากินน้ำพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้ สิไปเอาไล่งัวมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เดี๋ยวจักหน่อยสาวบุญสิขึ้นไป ไอ้ปั๊มน้ำบาดาลขึ้นให้งัวกินเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้บ่าตอนนี้มันกระแดดแห้งแล้วงัวมันก็หิวน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ คือหน้าของสาวบุญสาวบุญออกมามื้อนี้ฮ้อนแดดหลายหลายตอนนี้กำลังย่างตากแดดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจังใดก็สร้างซะพี่น้อง ถึงสิแดดก็อดเอา เฮ็ดจังใด ถ้าบ่มี ผู้เบิ่งงัวเนาะ ออกมาตามเคยล่ะพี่น้องมาอยู่ทงไร่ทงนา อ่า อันนี้ก็คืออัน ทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาของสบุญ ที่ว่างัวแต่ละมื้อมันก็มาหากินของมันเอง มันก็มาหากินไปตามธรรมชาติของมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็หากินฮอดเวลามันจะกินน้ำมันก็มากินเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ้าว มื้อนี้ก็สาวบุญพาลูกเขามาหา อันเนาะซอกไซ เจ้าหาหยังลูก เจ้าไอ้แม่กุจีบ่ลูก
พี่ว่ามี มี
อันนี้ก็ ลูกชายสาวบุญเนาะเพิ่นมาหาแมงกุจีโบกเนาะพี่น้องเนาะมาตามหาอยู่ในป่าในดอนเนาะ มีบ่ เอา
เอาว่ามีอยู่
หาหาเห็นบ่เห็นบ่ บ่เห็นบ่ เห็นแต่บ่นี้ เอามาลูก ไปไปไปหาแมงกุจีบอนใหม่ลูกไป ไป ไปหาบอลใหม่ไป
ฉันจะบอกฉันเนี่ยว่าเอา